เฮ้ย บอกเขาประมาณนี้
อื้อหือย่างไก่
ที่เขา
น้ำจิ้มสูตรเด็ดมั้งครับเนี่ย พอ
เดี๋ยวลุงสับนี่ก่อน
ครับ
อ้าวไปมีอย่างนั่งนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรครับตาครับ ไม่ยากหรอกครับผมนะ โอ้มันอันนั้นดีเนาะครับเนาะ ไม่ไหม้ไหมครับเนาะย่างแบบนี้นะ
เปื่อยเห็นนี่ลูกความยับบ่ยับตอนนี้เปื่อยเห็น
ครับ
น้ำดีให้เขาเห็ดอย่างใหญ่ๆนั่งสั้นๆกันโอ้
ครับ
<laughs> แจ่ม
คักขนาดเนาะตาครับ
เดี๋ยวสายเห็ดจากไม้อยู่ อย่างใหญ่
ครับ
แก้มไปเรื่อยๆลูก
ครับ
หมดเรื่องนี้จะมีให้เนี่ย
ช่วงการปีใหม่ เดี๋ยวมากินกันอยู่เฮีย
อืม
ก็มาเลย ซึมซึมซึมอยู่
แซ่บแซ่บครับ
ไม่ใหญ่มักหนูมักเสนี้ก็ มักหนูเอามาให้ลูกอันแต่
โอ้ครับ
หนูยางนะ
เกมชั้นดีครับ80 ดีกรี
เอาซุปนี่ก็
วันนี้กำลัง
ว่าเหนียวบ่เดียวเนี่ยเปื่อยๆดีจัง
นึกว่าจะเหนียวเนาะเป็นมันเป็นไก่แจ้วครับตาครับหรือไก่
เออไก่รุ่นกลาง
เป็น อืม
อันไทยผสม
ครับครับ
ไก่ซ้ำไทยเหลียด
อืม โอ้ครับผมครับ อืม
ก้น
อืม
ก้นไก่
เอาพอครับ บรรยากาศได้มากนะครับพ่อเนาะ
ร้อนเนาะลูก
คักขนาดครับ มันนิ่มนะครับไม่เหนียวนะครับเนาะ
เออเอาใบมาปกเนาะ อบอะ
เอาใบขอนะครับเนาะ
อืม
ใบขอ เข้ากับเหล้าป่าบ้านเรา ครับลูกทุ่ง กรึบ นะ
เขาเคยไปยกก็ไม่แจกนั่ง
บ่ บ่ตรงนี้ก่อน
เอา ตาครับ
เนี่ยเมี่ยงเมาอ่ะ
โอ้ เมี่ยงเมา อันที่ว่ากินแล้วมันจะออกมาเมานะบ่ครับ
เออ มาเมานอนบ่หลับตาแข็ง
<laughs> เมี่ยงเมาติ
กินกับลาบแล้วโอ้ย
ครับ
หวาน มัน
ครับ เมี่ยงเมาเนาะ โอ้ย บรรยากาศการขนาด
เอาลูก
ครับ
ขออนุญาต
โอ้ ขอบคุณมากครับ โอ้ ครับ มาครับ
เม็ดหำ เม็ดหำเกียไก่
สุดยอดครับกับบรรยากาศ